ครับ สวัสดีครับกับผมนายสุวรรณพุทธสงกา ผู้ใหญ่บ้านบ้านโพนฮาดหมู่ที่ สิบสอง ตำบลดงข้างน้อย อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด อาชีพหลักคือการทำนา อาชีพรองคือการเลี้ยงสัตว์ แล้วก็การปลูกผัก แล้วก็ผลไม้ชนิดต่างๆนะครับ
ระดับชีวิตคนไทยที่เรายกขึ้นมา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางหอมจันทร์บุญครอง เป็นแพทย์ประจำตำบลโนข้างน้อย แล้วก็เป็นคณะกรรมการกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงบ้านพลหาดค่ะ จุดเริ่มต้นของชุมชนอุดมสุข สืบเนื่องจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ธกส สาขาเกษตรวิสัยคัดเลือกหมู่บ้านพลหาด เป็นหมู่บ้านต้นแบบหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงของธกสค่ะ มีการมาฝึกอบรมให้ องค์ความรู้กับคนในชุมชน เพื่อพัฒนา เข้าสู่ชุมชนอุดมสุข รวมทั้งการตั้งกลุ่มองค์กรต่างๆ เกี่ยวกับการประกอบอาชีพค่ะ อาอย่างเช่น การจดบันทึกบัญชีครัวเรือนทำให้เราได้รู้รายรับรายจ่าย แล้วก็นำไปวางแผนในการผลิตในการใช้เงินหรือ วางแผนในการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ อย่างที่สองก็คือการลดรายจ่าย ลดรายจ่ายก็จะเป็นการ อบรมในเรื่องของการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ การทำสาร ไล่แมลงค่ะ การทำน้ำส้มควันไม้ เพื่อจะเข้าสู่การทำเกษตรปลอดสารพิษ แล้วก็การทำน้ำหมักชีวภาพ การทำปุ๋ยหมักใช้เอง สิ่งนี้ก็สำคัญทำให้เรา ทำการเกษตรแบบปลอดสารพิษ แล้วก็การทำเกษตรอินทรีย์ได้ผลจนถึงทุกวันนี้ด้วยค่ะ ค่ะในเรื่องของปัญหาชุมชนบ้านพลหาดของเรานะคะ แต่ก่อนก็จะมีปัญหาในเรื่องของการขาดโอกาสนะคะ ขาดโอกาสทางหน่วยงานราชการมาสนับสนุน เรื่องขององค์ความรู้ ชุมชนเราไม่มีองค์ความรู้ที่จะดำเนินกิจกรรม แล้วก็ปัญหาเรื่องของดินค่ะ ดินที่ขาดความอุดมสมบูรณ์ แหล่งน้ำที่ขาดแคลน อีกปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องของการศึกษา เด็กของเราเยาวชนของเราอาจจะไม่ได้รับ การศึกษาที่เท่าเทียมกัน แล้วก็อพยพแรงงานไปทำงานที่ต่างจังหวัดส่วนมากนะคะ การรวมกลุ่มอีกตัวหนึ่งเราก็ยังมี การขาดการรวมกลุ่มในการดำเนินกิจกรรมต่างๆค่ะ ค่ะอีกเรื่องหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่ธกสเข้ามานะคะ หมู่บ้านของเราเป็นหมู่บ้านที่ตั้งกลางทุ่งกุลาร้องไห้ ไม่มีต้นไม้แม้แต่ต้นเดียว แต่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ทางสำนักงานธกสเข้ามา ก็มีการรณรงค์ปลูกป่าชุมชน โดยชุมชนเรามีส่วนร่วมที่จะช่วยกันปลูก ในพื้นที่ สิบเก้า ไร่ซึ่งเป็นที่สาธารณะ ณ ปัจจุบันต้นไม้ที่ธกสพาพวกเราปลูก หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าต้นมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์สมบูรณ์มาก เราใช้ทำกิจกรรมในตำบลก็คือประเพณีวัฒนธรรม บุญบั้งไฟค่ะจัดในระดับตำบล ชุมชนในตำบลของเราก็มีความสุขที่เรามีสิ่งดีๆที่เราทำร่วมกันเป็นประเพณี สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำสืบทอดไปทุกปีค่ะ
ให้ชีวิตของเธอ
ค่ะจุดเด่นของชุมชนเราก็มีสโลแกนนะคะเรื่องรายได้เรื่องเศรษฐกิจ ยามเช้าขายแมลงยามค่ำแลงขายผัก เวลาพักปักพัดยศซึ่งตัวนี้ก็จะอาจจะทำให้ชุมชนเรามีรายได้นะคะ อย่างเช่น ยามเช้าขายแมลงบ้านเราไม่ใช้สารเคมีในการทำการเกษตร ยามค่ำแลงขายผักหมู่บ้านของเราเป็นผักปลอดสารพิษแล้วก็ได้รับมาตรฐาน จี เอ พี และมาตรฐานอินทรีย์ แล้วก็การปักพัดยศนะคะพัดยศเป็นของเบื้องสูงที่เรารับงานมาทำที่บ้าน เด็กเยาวชนสามารถทำได้ ผู้สูงอายุก็สามารถทำได้ทำให้เรามีรายได้ตรงนี้ แล้วก็มีคนเข้ามาศึกษาดูงานทำให้เรามีเรื่องของจุดเด่นตรงนี้ด้วยค่ะ มีปัจจัยหลักอยู่สี่อย่างนะคะสิ่งแรกก็คือชุมชนพร้อม คำว่าชุมชนพร้อมก็ต้องพร้อมเริ่มจากผู้นำนะคะเป็นเป็นตัวอย่างที่ดีคณะกรรมการหมู่บ้านที่สองก็คือ แนวทางการปฏิบัติ แนวทางการปฏิบัติองค์ความรู้ก็คือเราได้จากภาคีเครือข่ายหน่วยงานราชการ ที่เข้ามา ส่งเสริมมาให้องค์ความรู้ของเราอย่างเช่นธกสนะคะที่เข้ามาส่งเสริมในเรื่องของชุมชนอุดมสุขท่านก็จะมีแนวทางต่างๆนำไปสู่ความสำเร็จ อย่างที่สาม ก็คืองบประมาณดำเนินการหรือทุน ชุมชนเรา สิ่งที่สำเร็จก็คือเรามีทุนนะคะเช่นทุนมนุษย์ทุนที่เป็นเงินนะคะทุนที่ อย่างทุนธรรมชาติที่เรามีก็คืออย่างน้ำนะคะที่สาธารณะหกสิบกว่าไร่ที่เรามีสามารถ ทำให้เรา วางแผนหรือ เขียนโครงการต่างๆที่จะต่อเติมตรงนี้ได้ ค่ะสำหรับกิจกรรมที่โพนฮาดเราทำนะคะก็มีความยั่งยืนกิจกรรมทุกตัวที่เราทำก็จะ ประสบผลสำเร็จก็มีภาคีเครือข่ายหน่วยงานราชการนะคะที่เข้ามาบูรณาการกับพวกเรา ทุกๆหน่วยงานนะคะที่เข้ามาสนับสนุน อย่างเช่นการ แปรรูปผลผลิตชุมชนเรามี ข้าวหอมมะลิอย่างนี้นะคะก็จะมีการแปรรูปเป็น แป้งเป็นขนมแล้วก็เป็นสบู่ ตรงนี้ก็ทำให้เด็กเยาวชนนะคะเข้ามาเรียนรู้กับเราที่จะ ใช้เทคโนโลยีก็คือไลฟ์สดนะคะแล้วก็ทาง เฟซบุ๊ก อย่างเงี้ยค่ะทำให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วชุมชนอื่นที่มาศึกษาดูงานกับชุมชนเราก็สามารถนำความรู้ไปต่อยอดหรือไปทำกิจกรรมอย่างที่ชุมชนเราทำ ก็สามารถ ถ่ายทอดองค์ความรู้ไปยังชุมชนอื่นๆได้เหมือนกันค่ะ
ให้เธอทำในสิ่งที่รัก
ค่ะสิ่งที่เราอยากจะพัฒนาต่อไปนะคะก็คือหมู่บ้านของเราก็ยังมีปัญหาในเรื่องของถนนหนทางนะคะที่ ยังขรุขระอยู่ยังไม่รับการแก้ไขเท่าที่ควรอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการตลาด การตลาดของเราก็อยากจะขยายตลาดให้เพิ่มมากขึ้นนะคะเพื่อ จำหน่ายผลผลิตอย่างเช่นพืชผักของเราให้ได้มากขึ้นกว่านี้ค่ะ
แค่เดินเข้ามาแค่เพียงจับมือกันไว้
ค่ะก็คืออยากจะไปดูไปศึกษาหมู่บ้านชุมชนอุดมสุขแต่ละที่นะคะของประเทศไทยนี่แหละ ว่าชุมชนอื่นเขาทำอย่างไรบ้างเพื่อเราจะได้นำข้อมูลตรงนี้มาปรับปรุงพัฒนา หมู่บ้านของเราให้มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ค่ะสิ่งที่เราอยากจะให้ทางธกสสนับสนุนก็คือ อ่าในขณะนี้เรายังไม่มีโรงคัดแยกผักนะคะเรายังส่งศูนย์กระจายสินค้า คัดแยกผักที่ขอนแก่น แต่ถ้าเรามีโรงคัดแยกผักเอง ก็จะทำให้คนชุมชนเราสามารถผลิตผักแล้วก็ ส่งได้ในราคาที่ดีสิ่งหนึ่งก็คือรถนะคะรถรถที่จะนำส่งผักเราก็ยังขาดอยู่เราก็อยากให้ธกสสนับสนุนงบประมาณเพื่อต่อเติมหมู่บ้านของเรากลุ่มของเราให้มีรายได้ยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ
และนี่คือความห่วงใย จากฉันเสมอ